Okay, let's go.
อาลุกไปนะ อาลุกเป็นไงท่านยมทูตเป็นไงบ้าง
ท่านยมทูต น่าจะถึงคืนนี้ EP 4ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็ต้องดู ต้องรอดูนะครับ ทุกคนว่ายมทูตคืนนี้จะเป็นยังไงบ้าง โอเคนะ ผมว่าเขาน่าจะนิสัยดีมากๆ หรือไม่ก็ได้
อายิงตัวละคร
เข้าใจไหม
ตัวนี้
ให้ติดตามให้ติดตาม
ให้ผู้ชมเดาเอาเนาะ
เดาเอาไม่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 เดาไม่เดาไปดูเลย เดี๋ยวก็รู้ เออ
ตัวละครตัวนี้เป็นไงบ้างสำหรับลุคการเป็นท่านยมทูตเนี่ย
ตอนแรกคิดว่าเขาจะไกลจากตัวไปนิดนึง แต่สักพักเล่นไป เราก็พูดถึงเขาเยอะๆ ก็รู้สึกว่าเขาคือลุคเลย เขาคือแบบเป็นคนที่เล่น เยอะ แล้วก็ตั้งใจ ตั้งใจแล้วก็ซีเรียสแบบก็เยอะ เหมือนลุค
คุณงั้นแสดงเราก็เอาตัวเราออกมาเล่นได้ด้วยเลยสิในนอกบทนี้
อ่าได้ได้ได้ เออ ใช้จินตนาการมากกว่าเอาจริงๆแต่คือเวลาการแสดงเราจะไม่ได้แบบพยายามให้ตัวเอง
ให้เป็นตัวเอง
ให้เราจะพยายามไม่ให้เป็นตัวเองใช่ใช่ให้เป็นตัวละครให้ได้เออ
เป็นตัวเองให้เป็นตัวละคร มันมีความยากไหมกับว่าการเป็นยมทูตสำหรับ ลูกเอง
ยากไหมเหรอ ผมว่าถ้าทำการบ้านได้ดีมันก็ได้ จินตนาการว่าเราไม่ใช่คน เราเป็นสิ่งหนึ่งที่เนื้อโลกเนื้อธรรมชาติ เราเป็นสิ่งที่ไม่ตายไม่กลัวอะไร
มันมีความ CG มีความ magic อย่างนี้เราต้องจินตนาการเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเวลาถ่ายทอดออกมา
อือฮึ จริงๆ special effect ผมไม่ได้ คิดว่าเขาทำได้ดีแล้วก็ยมทูตเขาไม่ได้เจอขนาดนั้นถึงจะต้องแบบจินตนาการว่านู่นนั่นนี่ ส่วนมากก็เจอกับวิญญาณที่ตายไปแล้ว เราสามารถแบบ มองเขาได้เลย
บทมันยาก บทสนทนามันยาก
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก สนุกสนุก
ลูกใช้วิธีไหนในการจำบท
สนุกดี ใช้วิธีไหนในการก็อ่านอ่านแล้วก็ อัดเสียงไว้ก่อนถ้าเป็นซีนยาวๆ ก็คืออัดเสียงไว้แล้วก็อัดของ ผู้เล่นด้วย แล้วก็อัดของตัวเองด้วยเราจะได้ฟังทีเดียว แล้วก็ ได้ยินครั้งหนึ่งเราก็ลองพูดตาม
แล้วถ้าสมมติว่าเขา improvise มาล่ะ เราทันไหม
ก็ ทันทันจริงๆเราเป็นไฟ improvise มากกว่าใช่ ใช่ใช่ใช่ นะครับ ถูกต้องถูกต้อง เฮ้ย
ต้องเน้นพวกนี้ใช่ไหม
ยังไงนะ ไม่เป็นไร
เออ
เออ
แล้วเราเวลาเราไว้ผู้กำกับเขาซื้อไหม
ซื้อ เราไม่ได้ไปเยอะเยอะขนาดนั้น <laughs> ไม่ได้ อาจจะมีบางซีนที่แบบว่า เล่นกับ สิ่งรอบข้างอะไรเงี้ยเออที่แบบที่เขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยลุกจะเข้าไปในซีนเราก็ทำนู่นนั่นนี่เราก็แค่แบบคิดว่าโอเคเขาควรจะเดินเราก็หยิบอันนี้ดื่มอันนี้แล้วก็วางมือยังไงให้การ
เนี่ย ที่เราไม่รู้ว่าเป็นอะไร
improvise มันอยู่ที่วางตัวมากกว่าการพูด
มันสนุกไหมเรื่องนี้
ครับสนุก
ในมุมของลูกในฐานะนักแสดง
อ๋อในฐานะนักแสดงแล้วก็เพราะว่าเรา เรื่องมันเกี่ยวกับดนตรี มันเกี่ยวกับ สิ่งที่ลูกชอบ แล้วก็คนที่เล่นด้วยกันชาลีเจน
อืม
สนุกสนุกมากรวมน้องๆด้วยที่แบบว่าเป็นวง วงดนตรี Rock and Soul ก็เล่นด้วยแล้วสนุกไปด้วยนะครับ
แล้ว
ฝากด้วยฝากด้วย
ลูกชอบอยู่แล้วก็เพลงโซลเนี่ย
อะไรนะครับ
ลูกชอบอยู่ป่ะเพลงโซล
เพลงโซหมายถึง genre soul อะครับ แบบ
ทำนองแนวเพลง
แนวเพลงใช่ หมายแบบ John Legend อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ All you love all me ชอบอะไรแบบนั้นเออเออได้ได้ได้
ในเรื่องนี้มันมีซีนที่ต้องเล่นกับดนตรีเยอะไหมน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเบื้องหลังการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เสียดายคือลุคไม่ได้ ยมทูตเขาไม่ได้เล่นกับดนตรีในเรื่องนี้ ส่วนมากจะเป็นน้องๆเดี๋ยวเจอเรื่องหน้าหรือเปล่า
แล้วลุงอยู่ มา อยู่มาทุกมีหน้าที่อะไรในเรื่องนี้
เขามีหน้าที่พา คนที่ตายไปแล้วไปโลกหลังความตายบน BTS BTS เหมือนเป็นออฟฟิศของยมทูต แล้วก็เหมือนเป็นสื่อสารว่าเฮ้ย BTS ของยมทูตสามารถพาคุณไปไกล นะครับขอบคุณ BTS ด้วยนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ของเราขอบคุณมาก
แล้วปีนี้นอกจากผลงานเรื่องนี้เราจะมีผลงานเรื่องอื่นอีกไหมสำหรับปีนี้ที่เราจะได้ดูติดตามกันสำหรับผลงานของลูก
ตอนนี้มี ที่ซื้อได้ที่เป็นญี่ปุ่นนะฮะ
อืม
ที่เป็นญี่ปุ่นที่เล่นกับนิปปอนบอยนะฮะ อ่านี่ Move Tokyo เนี่ย yeah Move Tokyo
อ๋อ
นี่ Move Tokyo ใช่ใช่ อะไรนะครับ ใช่เขาได้เลยเขาได้เลยใช่มีซับไทยเพราะว่าเป็นซีรีส์90%ญี่ปุ่นครับ
อืม
ใช่แต่เป็น comedy comedy ล้วน
อืม
เกี่ยวกับ สามคนที่ติดอยู่ในที่สักที่หนึ่งแล้วก็ออกไปไม่ได้ต้องหาว่าทำไมถึงเราถูกล็อกไว้ในห้องนี้
อืม อืม
นะครับ เราก็จะออกได้ไงหรือไม่ออกก็ได้หรือฆ่ากันหรือ
พี่คะขอถามถึงเรื่องการเป็นอิสระตอนนี้ออกจากวงเวลา
น่ากลัว อืม ครับ
GMMTV
อ่าฮะ
ตอนนี้อยู่สังกัดไหนหรืออะไรยังไงบ้างหรือว่าเป็นอิสระเลย
อยู่กับ area management ที่เป็น
เป็นโมเดลลิ่ง
modeling ที่อยู่กับลุคทั้ง 8 ปีอะครับ ก็ happy มากๆ happy มากๆ เราก็มี relationship ที่ดีแบบไว้ใจกัน ประมาณนี้นะครับ
อย่างพอเราได้ออกมาใช้ชีวิตเองเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้ทำงานอะไรเป็นอิสระมันรู้สึกยังไง
อุ้ย ก็ happy นะ happy มาก happy มากใช่ใช่คือจะบอกว่า GMMTV ดูแลลุคอย่างดีมากๆตอนที่เข้าวงการใหม่ๆ ก็คือเขาก็ให้โอกาสกับลุคเยอะมากในการเล่นเล่นเป็นพระเอกเป็นเรื่องแรกนายค้ายามาอ่อยทำให้แบบลุคมีที่ยืนในวงการ แล้วก็ค่อยให้แบบ เรื่องละครซีรีส์ที่เล่นเราก็ให้โอกาสแบบลุคได้ออกโชว์ผลงานในการแสดงได้เยอะมากแต่เพียงแค่ว่า ในตอนนี้รู้สึกว่าเราอาจจะไปคนละทางกันละในเรื่องของแบบ artistic ว่าอยากจะเล่นอะไรบ้างอยากจะทำซีรีส์แบบไหนบ้างอะไรเงี้ย
อ่ะอย่างส่วนตัวเราอยากจะทำอะไรหลังจากนี้บ้าง
ก็ยังทำ มีผลงานออกมาเรื่อยๆก็ พอเป็นอิสระแล้วก็เล่นของช่อง7ได้ของช่อง3ได้ยังยินดีถ้า GMM มีอะไรที่ เหมาะกับลุคที่อยากจะกลับมาเล่นเป็นอะไร ในตัวละครอันนี้นะครับ ก็อยากทำเพลงด้วยนะครับตอนนี้ก็ทำ demo อยู่ใช่ใช่เกี่ยวกับอะไรที่อยู่ในใจที่อยากจะสื่อสารออกมากำลังเขียนเป็นเพลง
ถ้าทำเพลงจะเป็นเวอร์ชั่นไหน
เพลง ที่
เป็นชาวเนาะ
เพลงที่ทำนี่ทำกับค่ายไหนยังไงลูกหรือทำเองเลย
ก็สื่อ กำลัง ทำ research
อ่า
research อยู่
ว่า จริงจริงๆ step แรกคือทำ demo ก่อน สัก8 ถึง 10เพลงที่รู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่แบบลูกอยากจะพูดอยากจะสื่อสารให้แบบ ให้กับทุกคนแล้วก็ถ้าทำออกมาเป็นเพลงจริงๆเราสามารถร้องไปเรื่อยๆจน40 50 ปีในอนาคต
อ่า
มันอยากจะเป็นเพลงประมาณนั้นที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นลูกอายุ30วันนี้หรือว่า60อีก30ปีข้างหน้าร้องเพลงนี้
ก็มาลองได้
ยังทัชคน
ก็คือเพลงเป็นที่จดจำเป็นที่นิยม
ได้
มันจะต้องเป็น
ตลอดกาล
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันจะต้องเป็นภาษาอะไรพี่ลูก
นั่นน่ะสิครับ ตอนนี้เขียนเป็นภาษาอังกฤษ
ที่เตรียมไว้
อ่า
อยู่เพราะว่าเขียนภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยถนัดมาก
อืม
แต่มันช่วยในการอ่ะแต่งประกอบเพลงไว้ก่อน แล้วค่อยเอาคนที่เก่งกว่าเราในการเขียนเพลงมาแปลให้
อีกทีหนึ่ง
ใช่หรือเป็นผสมก็ได้
อ่าก็อาจมีสามภาษาก็รอดู
ใช่อาจจะเป็นภาษาอังกฤษล้วนแปลเป็นไทยล้วน
เออ
เป็นผสมล้วน
ญี่ปุ่นด้วยอะไรอย่างงี้
ญี่ปุ่นอาจจะเข้ามาบ้างก็ได้
เออ
เตรียมขึ้นใจเองนะครับ demo
แต่นี่คือเราตั้งใจจะทำด้วยตัวเอง
ใครจะไม่ห้าม ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้มีค่ายไม่ได้มีสังกัดไหนมาทำให้หรือยังไง
เขาไปเสนอค่าย
คือ
ใช่ก็คือทำ demo ก่อนแล้วค่อยเอา body ค่อยเอาสัก10
ไปเสนอ
อันไปเสนอกับค่ายไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าอ่ะเราถนัดแนวนี้อยากจะทำกับลุค
อ่า อ่า
อืม
แล้วพี่หนุ่มมีทุนก็จะสนับสนุนน้องก็ได้ นะ
เผื่อพี่หนุ่มจะใจดี
ใจดี
พี่ทำค่ายเพลงด้วยอะ
อย่าไปเชื่อพวกนี้
โอเคโอเคโอเคเป็นสปอนเซอร์
เป็นสปอนเซอร์
ลุกโอเคไหม
สปอนเซอร์เอาสปอนเซอร์เอา
อ๋อ เอาเลย
เดียวไว้แล้วเดียวไว้แล้ว
เอา
แสดงว่างบ MV
โอ้ดีเลย
แรกก็คือ100 ล้าน
เตรียม ทุกคนจะช่วยกัน
ได้อ๋อช่วยกันช่วยกันได้ได้ได้
ช่วยกัน
สุดยอด
โอเค ขอบคุณลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอที่เป็นลูกนะ
เหนื่อย
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว